สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวลูกอมลูกกระดา
สวัสดีค่ะจะมารีวิวกบลูกตา
หรือเรียกสั้นๆว่า Trolli Pop Eye เยลลี่นะครับ
นะคะ อันนี้เป็น
ซึ่งเป็น rare item ที่หายากมากๆในตอนนี้นะครับ
ก็ตอนนี้หาอาจจะไม่หาไม่เจอนะคะ
ก็
เพราะมันหายากมากค่ะ
ไหนดูซิไหนดูซิ
ใช่ครับ กว่าจะหาเจอนะน้องล่อไปสักพูดสัก10
นี่ค่ะ
วันอ่ะ
<laughs> อันเท่าไหร่
อันละ 20 บาทนะครับตอนแรกคิดว่ามันจะแบบเล็กๆ
ใน 20 บาทนะคะ
แต่จริงมันใหญ่มาก
แต่จริงมันใหญ่เท่าลูกตาเลยใช่ไหม
ใช่เฮ้ยลองที่กับตาสิ นี่ลองที่กับตา
นะคะ
กินกันดีกว่า
แล้วตอนกินเราก็ต้องใช้อันนี้รองนะคะ เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องเยิ้มหกใส่
จริงๆเราได้มากี่อัน
เราได้มา5 อันนะคะ
ห้า
แต่ให้แอบกินก่อนแอบกินนิสัยไม่ดีเลย
จะ กิน ขออันนี้
โอ้อะไรอ่ะ
ไม่เป็นไรเอาตาสีแดงเอาตาสีแดงก็ได้
ดีมาก ใช่แล้วที่เอาสีนี้โอเค อีก2อันเก็บไว้ก่อนนะครับ
โอเคนะคะ
แกะเลยดีกว่าครับ
นี่นะคะ มาเก็บ
ตึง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 
นะคะแล้วก็จะได้เป็นที่รองแล้วเขาก็จะเป็นลูกกระต่ายข้างในนะคะ
ใช่
กลิ่นก็จะเหมือนเยลลี่
ได้กินหรอ
กลิ่น
<laughs> โอเค อ๋อ
เนี่ย เอามาเทียบกับลูกตา
นี่กับตาเลยก็
อันนี้ค่ะ
<laughs> เหมือนตาจริงเลยน่ากลัว ต่อไปเราก็ต้องมากินเลยนะครับ
มาแกะค่ะเกะก่อน
เรามาได้แกะแล้ว
ก็กินค่ะ
1 2 3น
สอง นี่โอ้ยี่ค่ะเลยจะมาดูนะคะ
อุ้ยน่ารักอ่ะน่ารัก
อุ้ยน่ารัก
น่ารัก
เหมือนโมจิป่ะ
โมจิ
นุ่ม
มันรู้ไง ไหนพี่อินนุ่มๆยังไง
นุ่มๆนี่ค่ะ ก็จะมีไส้สีแดงอยู่ข้างในนะคะ
แล้วของลายเซนจะเป็นไส้สีเหลืองเปล่า
ใช่ ไส้สีเหลืองน่าจะใช่นะไม่รู้อ่ะ
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
ถึงเวลาที่
ใช่แหละ
จะหม่ำหรือยัง
จะหม่ำแล้ว <laughs> หนึ่ง
ใช่ค่ะ จะมาเลิกอีกแล้ว
ต้องเอาลองนะหนึ่งของค่ะ อืม
เป็นไง
เปรี้ยว
เฮียบอกแล้วเราไม่เปรี้ยวแต่หนูไม่เปรี้ยว เปรี้ยว
เปรี้ยวอ่ะ โย่
บอกว่าเปรี้ยว
หกแล้วเลือดออกเลือดออกเลือดออก
เป็นไง เลือดออกเลือดออก
เลือดออก เปรี้ยวอ่ะ เปรี้ยวมาก ไม่สุดในโลก
เป็นไงอิน
ไม่เปรี้ยว
แม่ชิมบ้างดิ
หมดละ
มัน โมจิอ่ะเอ๊ะ เมสเมลโล่ ใช่ไหม ได้ปะ มัชเมลโล่หรือเยลลี่มัชเมลโล่สินี่เหมือนมัชเมลโล่
อืม
เนาะ อร่อยอร่อยอยู่
อร่อยอ่ะ
เปรี้ยวอ่ะ
ใช่อร่อยอยู่เปรี้ยวเปรี้ยว <laughs> กินน้ำ
ไม่เปรี้ยวอ่ะ
เปรี้ยวมากต้องกินน้ำละ
สำหรับเฮียอาจจะเปรี้ยวเพราะเฮียไม่ชอบกินเปรี้ยว
ตอนนี้หาที่ใส่ยากนะ
หาเซเว่นได้เลยครับแต่ว่าหายากมาก
เซล เดี๋ยวอีกสักพักก็จะง่ายเหมือน
ต้องใช้ความพยายาม เพราะว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะคะ
แล้วอีกสองอันจะทำไง พี่เจมีเมนูใหม่
แช่ตู้เย็นครับ เราจะมาทำม็อกเทลลูกอมลูกกระตานะคะ
จริงเหรอ
ใช่เดี๋ยวก็มาดูกันเลยครับ
ไว้เรามาดูใหม่
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
มา
เต็มปาก
Parents always saying, boy, when you grow up, you're gonna find a nice lady. Make sure you act tough. You'll be living a life like Barbie and Ken. Come on, suck it up and forget this nonsense. What if he wants Ken, not Barbie? Why should he have to say sorry? Tell me, do you even listen to all the dumb shit you're slipping? We can love who we want to, so don't say he's not supposed to.